สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ค่ะวัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สบายดีไหม
สบายดีไหม Today is Father's Day วันนี้วันพ่อของประเทศออสเตรเลียค่ะ เราจะมา spoil คุณพ่อกันหน่อยค่ะ Father spoil <laughs> so daddy will get a little bit spoiled today. Today we're gonna do cut ingrown toenail. Not real spoil, a bit hurting.
Oh, oh, <laughs> hurting a lot.
<laughs> เราจะมาตัดเล็บ
Oh,
ตัดเล็บให้พ่อบ้านค่ะ เอาใจเขาหน่อยวันนี้วันพ่อค่ะ ก็ไม่มีอะไรทำค่ะ
where?
ไปไหนก็ไม่ได้ can't go out because lockdown เราอยู่บ้านค่ะ ก็เลยทำอะไรพิเศษพิเศษให้เขานิดๆหน่อยๆค่ะ ตัดเล็บ ตัดเล็บขบค่ะ It's not it's not fun, it's hurting.
Mm. Where is tissue? I will cry.
<laughs>
Oh, I have my miniature schnauzers helping. This can only go one way. Bad. Ooh.
เล็บนิ้วนี้ นิ้วนี้จะเป็นเล็บขบค่ะ สองข้างเลย จะ
Oh.
I think today is not spoiled day. <laughs> It's a hurting day.
Oh.
Special Father Day, hurting. Hurting daddy. ตัดเล็บขบค่ะ ร้องไห้เหมือนเด็กๆเลยค่ะ อืม Better.
It's still sore. That's because it's <laughs> been there for a few weeks now, mate.
อืม
Well, the last week she started.
ตัดออกไปแล้วค่ะ ตัดออกไปแล้ว ตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ ตัดออกไปแล้ว พ่อบ้านใจเสาะค่ะ ให้ดูค่ะ ดูแลพ่อเป็นอย่างดี He he just care. He very care with daddy. He worried daddy will get hurt. Oh, spoiled daddy.
Max over this side.
ตอนนั้นก็เฝ้าข้างๆค่ะ เห็นพ่อเจ็บ เห็นพ่อเอออื้ออื้ออื้อ
<laughs>
เห็นพ่อร้อง เห็นพ่อครวญคราง ไปดูใหญ่เลยนี่ โอ้โห Happy Father Day.
<laughs>
อยากให้ดูลูกชาย โอ้ยอ่า mommy I want to get spoiled too. <laughs> นั่งตักเชียวทั้งสองตัว <laughs> Are you serious? You check you check my work. Oh, manager. He's a manager. He's a kitty. นี่ค่ะ ม้วนเข้าไปลึกมาก ตัดออกทุกครั้งร้องยังกับเชือดหมูอ่ะ This nail is roll in
Oh,
very bad one.
oh, it's a horrible.
อืม
Oof.
นี่
Yeah. Hi, Kiara, if you're watching.
<laughs>
Maybe Jody watching too. Mm. Do you want me to get rid of that big toe out the road? I can't.
Big toe is hurt or no?
<laughs> No,
Not good.
trim it. But
Good. If not hurt, I, I just cut.
Try to leave my toenail to go straight, but but it can't. It's always hurt when they go a bit. I keep keep cutting the smaller one. Keep cut off when it's getting hurt. Get those toenails pulled out. They're not to cause trouble. Not comfortable to walk. Now, fingernail, right. Don't worry, Daddy. I'm not in mood.
ได้แล้วค่ะ นี่ก็อยู่ประมาณสี่อาทิตย์ค่ะ Four weeks is okay. Four weeks or two three weeks.
Oh, I think three weeks.
สามอาทิตย์ค่ะ สามอาทิตย์ก็ตัดใหม่อีกทีเพราะยาว
They grow, they grow quick, my nails.
Yeah. Okay. Happy Father's Day.
Thank you.
Daddy got the flower from our yard
And a little cake.
and little cake. โอ้
Woohoo!
ขอผมด้วยครับ ขอผมด้วยครับ
Oh,
<laughs> I want some I want some.
yeah, I think I know who somebody wants a cake.
<laughs> เอ้า
Hey.
หมาอยากได้
<laughs>
เอ้า หมาอิจฉา ขอผมด้วยครับ อยากได้ดอกไม้ ดอกไม้ในสวนเราเองค่ะ สวยมาก สวยมากๆเลย ไม่ต้องไปซื้อเลยค่ะ เก็บในสวนนี่แหละมาให้ Daddy ว้าว กินมากโอ้ Happy Father's Day.
Thank you, darling.
We love you.
Whoa.
Asian style dessert หวานรวมมิตรค่ะ ทำให้ลูกสาวทำเค้ก spoil ฝรั่งแล้วเราก็ต้อง spoil ตัวเองค่ะ เราไม่ชอบเค้กแล้วก็ทำของหวาน แบบไทยๆกินค่ะ อันนี้ซื้อมาจากร้านเวียดนามค่ะ เขามีรวมมิตรผสมอยู่ในชุดเดียวกันค่ะ แม่ภาก็แค่เอามาต้มค่ะ ใส่น้ำตาลใส่กะทิ ง่ายๆค่ะ สำเร็จค่ะ ของหวานไทยสไตล์ของเราค่ะ ก็มีมันสำปะหลังค่ะ แล้วก็มีมันมันบ้านค่ะ มันเขาเรียกมันหัวเสือหรือเปล่าที่สีม่วงๆค่ะ แล้วก็มีมีกล้วยค่ะ กล้วย แม่ภาต้มไปพร้อมกันเลยค่ะ กล้วยก็สุกไปก่อนค่ะ นิ่มไปก่อน มันก็จะสุกช้าหน่อย แล้วก็มีขนุนนิดนึงค่ะ เขาทำเป็นชุดด้วยค่ะ มีนิดเดียว แล้วก็มีสาคูเม็ดใหญ่ค่ะ ไข่กบไข่เขียด บ้านเราเรียก ก็มีมันมันเทศค่ะ ต้มใส่น้ำตาลค่ะ แล้วก็มีบัวลอยค่ะ นี่คือบัวลอย บัวลอยไข่เต่า <laughs> ไข่ใหญ่ๆอย่างนี้บัวลอยไข่เต่า <laughs> เรียกไข่เต่าหรือเปล่า ไข่ใหญ่ขนาดนี้ ค่ะ ก็มีแค่นี้ค่ะ แม่ภาต้มใส่น้ำตาล น้ำตาลมะพร้าวค่ะ น้ำตาลปี๊บที่เป็นก้อนนะคะ น้ำตาลก้อน ใส่กะทิไปนิดหน่อยค่ะ แม่ภาไม่ค่อยชอบกะทิสักเท่าไหร่ ทำหม้อเล็กๆค่ะ ไม่อยากแกะใหม่ เพราะว่ามีกะทิที่ลูกสาวทำขนมแล้วมันเหลือค่ะ เหลือครึ่งกระป๋องแม่ก็ใส่ไปแค่ครึ่งกระป๋องค่ะ เพราะว่าของหวานที่มีแค่ประมาณสองถ้วยนี้เองค่ะ สองถ้วยนี้ขนาดนี้ สองถ้วย แม่ภาก็เลยไม่แกะกะทิกระป๋องใหม่ค่ะ ถ้าจะแกะเราจะใส่หมดแม่ภาก็ไม่ค่อยชอบกะทิมากสักเท่าไหร่ค่ะ ก็เลยได้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ มาคุยกันวันว่างๆค่ะ วันนี้ Father's Day ของออสเตรเลียค่ะ ก็ spoil daddy ไปนิดๆหน่อยๆค่ะ ตัดแค่ตัดเล็บให้เขาเองค่ะ ไม่ได้ทำอะไรค่ะ ลูกสาวก็แค่ ลูกสาวก็ทำเค้ก banana muffin ให้เขาค่ะ แม่ก็ทำทีชาแล้วก็เก็บดอกไม้มาให้เขา <laughs> ไหว้พระ
I might, yeah.
Just hoping for the weather now. So I can say
คิดอยากค่ะไปเห็น
there is
ของหวานค่ะ วันนี้มากินของหวานค่ะ
framework up and you
วันนี้มากินของหวานสไตล์ไทยๆเราค่ะ
you know,
ทำเค้กแต่ไม่ชอบกินเค้กค่ะ ลูกสาวให้ลูกสาวทำให้ daddy ค่ะ
all
แม่ภาก็เลย
pieces
มาทำของหวานไทยให้ตัวเองกินค่ะ ไม่ค่อยชอบเค้กค่ะ เป็นคนไม่ค่อยชอบเค้กสักเท่าไหร่ นานๆกินจะได้อยู่ค่ะ แต่ให้ ยิ่งไม่ได้ทำอะไรแบบนี้ไม่ได้ใช้กำลังมันไม่คิดอยากเค้กอยากขนมแบบนั้นเลยค่ะ แม่ภาก็เลย มาเห็นอันนี้ในตู้เย็นเอาออกมาต้มเลยค่ะ <laughs> เขาแช่ฟรีซมาค่ะ เขาทำเป็นชุดหั่นอะไรมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เขาก็ทำเป็นชุดแพ็คใส่ช่องแช่แข็งค่ะ แม่ภาก็แค่ซื้อมาก็ใส่แช่แข็งไว้ ก็คิดอยากวันไหนก็เอาออกมาต้มได้เลยค่ะ ง่ายสะดวกค่ะ ใส่น้ำตาลก้อนไปก้อนแค่นี้ค่ะ ก้อนเล็กๆ ใส่ไปห้าก้อนค่ะ หวานไม่มากค่ะ หวานหน่อยๆ พอดีสำหรับแม่ภาค่ะ หวานกำลังพอดีเลยค่ะ ไม่หวานมาก ไม่หวานจะใส่น้ำตาลไปด้วยชิมไปด้วย กลัวมันหวานมาก แต่หวานมากแล้วแม่กินไม่ได้แม่ไม่ชอบ คลิปนี้ก็ลาไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากมายที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณที่มากดติดตามให้ขอทุกคนมีความสุขทุกๆคนค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ